ไม่บอกเฮียเลยสัตว์
ชุบพี่โจก็ได้ชุบพี่โจก็ได้
อย่าไม่ต้องชุบ ไม่ต้องชุบ
เรียบร้อย
เฮีย
เย้ยอยู่ดี
พี่ชุบพี่โจแล้วกูชุบแม่งเลย
อย่าชุบ
อย่าชุบ
ให้เฟิร์วิดบ่อย
เฮ้ย
วางมาสไปวางมาสไป เอ็กเลยเอ็กเลย
มึงเอาไงมึงวาร์ปเอามาแล้วทำไง
นี่พี่น้องผมเอา
ตายอยู่ดีไอ้เหี้ยไม่ได้หรอก
โอ้ย
บอกแล้ว เอ๊ะ
วางดิวางดิวาง
สุดท้าย
เอาละเว็บ
ได้เอ๋ได้เอ๋โอ้โห
ไม่ต้องพลิกไม่ต้องพลิกไม่ต้องพลิกมุมนี้แหละ รอ
วางไว้รอมุมแล้ว
เดินหามึง โอ้น้องใจเย็น
เรียกเวลาน้องเรียกเวลา
ตัวเดียวพี่เอ็ม
สวยแล้วสวยแล้ว
เฮ้ยเฮีย ไอ้สัตว์เอ้ยเดินไม่ออก เฮีย
เยอะไปหมดอ๋อ เฮ้ยคนเก็บเอ็ดกูมาละ
เอ็ดอย่างนี้เอ็ดน้อง
มึงเก็บสไปแล้วมึงก็วาร์ปเข้าไซส์สักไซส์ดิ
ไม่ทันละ ขวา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 
สุดยอดดิเฮีย
เฮียแล้วมาหวังพึ่งกูไอ้เฮียเราหวังพึ่งกูหมดเลยสัตว์
สวยเว้ยสวยเว้ยมีใจแล้วเว้ย
โอ้ยเฮีย
พอแล้วพอใจแล้วพอใจแล้ววันนี้
พอใจพอใจแล้ววันนี้เฮียจากที่มึงทำพลาดมาตั้งนานกูพอใจวันนี้เลยน้อง
เสร็จไปแล้วกูยิงก่อนดิ
ได้เหรอพี่ยิงเสร็จตอนไหนเหรอ
เออกูยิงตายไปแล้ว
นั่นไงกูว่าแล้ว
ไหวพี่
ครึ่งละ โอ้มึงบุ่งมาเลยเหรอ
ฮะ
มึงบุ่งมาดิ
เฮ้ยอยู่ในมือผม
ไอ้เฮียขอร้องไม่อยากเล่นไอ้เฮียนี่
ไอ้เหี้ยมังกรเหี้ย
อลิเวอร์เลยดิ
มาดิพี่เปลี่ยนกับผมดิมา
เปลี่ยนพ่อมึงกับกูนี่มา
กูเล่นออฟเดอร์
ไม่เดี๋ยวผมซื้อให้พี่ใหม่ไงเอาปะล่ะปืนโง่ๆผมอะเอา
ไม่เอาเปลี่ยนเล่นบุ๋งบุ๋งไอ้เหี้ยอุตส่าห์ได้บุ๋งบุ๋งมาเล่นแล้วเมื่อกี้
มังกรซื้อใหม่ก็ได้ก็ได้เหี้ย
มังกรจะน่ารักนะพี่ทำไมพี่ถึงดูแคมมันอย่างนั้นล่ะ
น่าเกลียด
มันอยู่ไซทีเลยว่ะพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมือไอ้สัตว์เอ้ยยิงไม่เข้าหัว เตกโล
เฮ้ยเลีย
เฮ้ย
บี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 วอลปิดวอลปิดพี่เนี่ยพี่วอลปิดวอลปิด สวยพี่นั่นแหละ
โอ้โหเฮีย
โอ้โห
เว้ยมันกลับมาแล้วพี่มันกลับมาครบมันครบตีแล้วพี่มันครบตีแล้ว
มันกลับมาครบตีแล้ว
แต่เดี๋ยวเก็บอัพกูไม่ทันโง่
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันก็มีพี่วงเนี่ย
ไปได้นะเว้ย ไปปะ
เดี๋ยวดูหนึ่งสองไปพี่
ไม่มีไม่มี
พี่ดูขวาดูขวาขวาสุดขวาสุดขวาสุด
มันโลอยู่เพื่อนลบ115เพื่อน
ระวังนะระวังนะดูขวาเพื่อน
ไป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 
เกโคเกโค
อีกแล้ว
เดี๋ยวเข้ามาแล้ว
มีฮิววะมีฮิววะ
โอ้โห
มีฮิววะ
ใช้ไม่ได้พี่ใช้ไม่ได้แล้ว
ห้าวิห้าวิ
สเปกเตอร์ศพผมพี่
รูนี้หมดเลยรูนี้หมดเลยข้างหลังตัวนึง
คุยอะไรวะแทบติดอะไรวะ
สเปกเตอร์ศพผม
เดี๋ยวตัวเดียวข้างหน้า สวย
อม
เดี๋ยวสวยพี่
ไปเตะอยู่ในมือกูตอนไหนวะเนี่ย
ตอนเจ็ดมันตาย
พี่เจ้าขอปืนขอ Vandal หน่อยพี่ยืน Vandal
ไปน้องไปน้องเล่นอะไรไปน้องมึงอะ
ไปเลยเชื่อผมดิ
ลบแฟดกูไม่ได้ดีเคโอไอ้สัตว์เกมมีแฟดไม่เคยใช้โง่ มีตรงนี้พี่ตรงนี้มีตรงนี้ตรงนี้พี่
ลบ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 
วางเลยวางเลย
โอ้ยแม่แล้วกูเปิด ulti เพื่ออะไรวะ
เบอร์โลสวยพี่
เฮ้ยเก็บให้หน่อยเอ็มเออเก็บให้หน่อยน้องเออ
ยิงไม่โดนเลยนะ
เป็นไรอ่ะอ๋อพรำพรำมัตตรามา
มันบอกอะไรพี่เคซูเป็นอะไรมันวะ
ไม่รู้กูฟังรู้เรื่องเหมือนกันภาษาเฮียอะไรก็ไม่รู้ มาค่อยเล่นไปแกเฮียเมื่อกี้มันโลกเลยสัตว์ พวกวัดแถบพี่โจ คือแบบมันวางมุมตรงเนี้ยดีตรงแบบจุดที่เราควรพีกอะ มันวางรอพี่ยิงสู้ไม่ทันหรอก
มันยืนรอไอ้เหี้ย
อืม
เอมีนะ
เอมีพี่
เจ็บจัดอะบอกเลย
สวยแบบ
สวยพี่
เอาสีเลยป่ะ
สีได้นะพี่โจไม่เดี๋ยวเป็นมึง สแกนได้สแกนได้สแกนได้
เออมันเข้าไปแล้ว
บนแท็บนึง
เฮ้ยติด
สวย
อย่านะจ๊ะ ล่าเลยไอ้เฮียเนี่ยไอ้นี่เอ๋อพี่ไอ้นี่เอ๋อไอ้นี่เอ๋อจริง
ไปของกูแบบข้างหน้าเราไว้แหละกูเชื่อ
เฮ้ยลูกสองพี่ลูกสอง
โอ้เฮีย เวมันตกใจป่ะมึงโดนเหมือนกู
ใช่พี่ตัวเด่นเลยเฮีย บอกแล้วไอ้นี่เอ๋อเสียงตีนแม่งอย่างดังอ่ะ ผมได้ยินตั้งแต่ชาติที่แล้ว
ผมว่าผมว่าเหตุเสร็จมันอยู่นี่ได้
อยู่ข้างในอยู่ข้างในตรงนี้เอทีทีที
พอผิดเลยเหี้ย
ไม่มีว่ะพี่
เฮียรอเหลี่ยมกู มาจากเอมาจากเอ
พี่ไปพี่ยิงทำให้มัน เออ
ถอยได้นะพี่ถอยนะเอไม่ได้ลองเอไม่ได้ลอง
ลูกซองพี่120
เฮ้ยนั่นไงว่าละ
โอ้
เจ็ด120
กูติด
กูยิงลงยิงเหมือนมันหลัง
บนหัว
หัวมึงบน
โอ้ยเฮียเก็บ
สู้พี่โจ
สองตัวสัตว์ เจกับเกโคโลพี่
งานเจ็ดเอ็ดนะอันนี้งานเจ็ดเอ็ดนะ
เอ็ดพี่เอ็ด
โอ้ย
โอ้ย
สวยแล้วพี่
สวยพี่
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
เต็มเพื่อนเล่นออฟ
วันพี่
กูเล่นได้เฮีย
โอ้ยเฮียเมื่อกี้ไม่ตัวหลังไอ้นี่
ไม่เมื่อกี้กูเห็นคนดูอยู่ไง
มาช่างมันช่างมัน เอาใหม่
เมื่อกี้ปามีดแต่มันตัวมันก็ตายไว้เฮียลืมปามีด
พี่เอ็ม จริงอ่ะผมดู
เมื่อกี้ไอโอเว่นดูอยู่ไงกูเลยไม่ได้ดูไงแล้วกูไปมันพูดออกมากูไม่ตกใจว่ามันมา
ก็นั่นแหละก็ถึงบอกอย่าเล่นออฟเพราะตัวหลังเราบางทีเฮีย หนัก
กำลังมืออยู่เลยนะครับแม่งผมสองตัวไอ้เหี้ย
กูว่าตัวหลังเราอะของจริง
ไอ้โอ้ผมก็รออยู่บ้างข้าง
เล่นผมเล่นได้ ไม่มีพี่
วอวอวอบีวอบีวอบี
โอ้โหเย็ดแม่ วอลชุบให้ผมหน่อยได้ป่ะพี่
แป๊บแป๊บแป๊บนะแป๊บนะ ไม่บอกเหี้ยเลยจัด
ชุบพี่โจก็ได้ชุบพี่โจก็ได้
อย่าไม่ต้องชุบ ไม่ต้องชุบ
เรียบร้อย
เหี้ย
เย้ยอยู่ดี
พี่ชุบพี่โจแล้วกูชุบแม่งเลย
จ้าชุบ
อย่าชุบ
ให้เฟิร์วิดบอล
ใจเย็นใจเย็นเอาใหม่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 พีคไม่ได้ไม่ต้องดันพี่เอาใหม่ช่างมันนี่เฮีย
ไอพอซื้อแบนดอลให้บ้างอ่ะ
ขอดิ
พี่มีขอมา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 
ไม่พี่ซื้อให้ผมเลยผมไม่มี skin
โอ้ยสัตว์
น้องบางทีบางตอนอ่ะ
มังกรขย้ำมา
มังกรแดงได้ไม่ถูกกับสีแดงได้เหี้ย
มังกรนี่แหละน้องแรงสุดละ
สีแดงแรงฤทธิ์อะแรงสามเท่าอะ
แดงกันไว้เฮียนี่แดงมาดิ
อุ้ยเยดโด
บอกแล้วน้องของจริง ช้า
ไม่รู้เลยนะว่ายิงโดนเมื่อกี้
บี
ไม่ต้องรีบดันละ
บีมี
ไม่ใจเย็นพี่ใจเย็นผมช่วยได้ พี่อยู่มุมนั้นก็แหละ
มันวอเอเออะพี่
วิ่งกลับมาแล้ววิ่งกลับมาแล้ว
มันอยู่ซีสองตัวพี่ เอ้า
ข้างหลังเข้า
หุยนี่ ผมพี่เนี่ย
เอ็มขอฮิวเลย
ไหนบอลสบายสบาย นั่นแหละพี่รู้นั่นแหละรู้นั่นแหละ ใช่เลยอ่ะโดนใจฉันเลยอ่ะรู้นั่นแหละ ไป
ไม่เห็น
โอ้โหกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
30 seconds left.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
วางมาสไปวางมาสไป เอ็กเลยเอ็กเลย
มึงเอาไงมึงวาร์ปเอามาแล้วทำไง
นี่พี่น้องผมเอา
ตายอยู่ดีไอ้เหี้ยไม่ได้หรอก
10 seconds left.
โอ้ย
บอกแล้ว
อยู่ตรงข้างๆเหรอเมื่อกี้ สวยสวย
เหี้ยยิงไม่โดนเลยเหี้ย
อย่าบุรีพี่
โอ้ยเหี้ย
เกโคอยู่ซีเกโคอยู่ซีเกโคอยู่ซี
แม็กจะหมด
อยู่ซี
นั่นอยู่เอ
เอาให้ได้เอาให้ได้
30 seconds left.
1-1เลยตอนเนี้ย
พวกกูโง่นะ
เอฟ เอฟแผ่น
One enemy
วางดิวางดิวาง
สุดท้าย
Seconds left.
เอาละเวฟ
เอฟซีแม่เพื่อน
ได้เอ๋ได้เอ๋โอ้โห
ไม่ต้องพลิกไม่ต้องพลิกไม่ต้องพลิกมุมนี้แหละ รอ
วางไว้รอมุมแล้ว
เดินหามึง โอ้น้องใจเย็น
เรียกเวลาน้องเรียกเวลา
ตัวเดียวพี่เอ็ม
สวยแล้วสวยแล้ว
เฮ้ยเฮีย
โอ้ย
สัตว์เอ้ยเดินไม่ออก เฮีย
อันเลยเฮีย
ผมบ้าเลย
เขาจะเล่นสุดเดียวพี่เนี่ยไอ้เฮียโอ้ยสัตว์เอ้ย
สูตรเดียวกับกูเฮียโอ้โหพี่โจคุณโดนพูดพี่โจ
อันปากเลยว่ะไอ้เฮียแม่
พี่โจมันพูดออกมาเต็มปากเลยพี่
พูดได้เต็มปากเจ็ดแม่ว่า
พี่โจขอจะกินแวนด้าหน่อยพี่
มา
ไม่สุดเล่นเวลาสุดเล่นกับเวลา
โอ้โหเฮีย
จริงจริงมันยังไม่กู้มันก็จะเดินโยกไปโยกมาได้
เดินไปโยกไปโยกมาวาร์ปหลอกอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เออยิงกับมันนะ
หาจัดถัดเมื่อกี้ตังก็ไม่มีไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรไม่รู้
ชัดเจน
วอซี
กูไปสียาวอะไปละ ล็อกเลยนะ
อุ้ยเจ็บหัวแตก
เอาไง เข้าไซส์ไหน
รอใจไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เอ้ยเพื่อน เดี๋ยวกูเปิดให้3 วิพี่3 วิ3 วิพี่สแกน แต่มันจะเข้าอะนะ มีออฟนะพี่โจ
โอ้ยแม่โดน โอ้ยอันตีหายเลยทีนี้
สีได้นะสีได้นะวอแตกนะ ควรตามทางนี้ก็ทางนี้สิวะไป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 
เฮ้ย
เยอะพี่
ไม่ยิงผ่านสโมองมาเลยเฮียกูตายเลย
ไม่ทันแน่
ไม่ทันเวลาแล้ว โอ้ย
ไม่ต้องพีค
เบื่อว่ะ
จะพีคก็พีคเลย
ไม่เฮีย
นั่นแหละน้องจะพีคก็พีค
สวยแล้วพี่
แต่พี่
สวยละ
ไม่หวังผลจริงกว่าแฟนทอมระยะไกล แค่นี้พี่
พี่โจ้ให้ผมแฟดผมแจ๊ดให้ตัวหนึ่ง
ใจเย็นน้อง
เฮ้ยมันกลับมาแล้ว มันกลับมาแล้ว
ตกใจควายเฮียอ้าว
ยังไม่เห็นหัวเลย
ถอยเลยเนี่ยถอยเลยเข้าไม่ได้แล้ว อีเจ็ดมันอยู่ไหนวะเฮ้ย กูรู้แล้วอยู่ไหน กูรู้แล้วอยู่ไหน
โอ้โห
เยอะไปหมดอ๋อ เฮ้ยคนเก็บเอ็ดกูมาละ
เอ็ดอย่างนี้เอ็ดน้อง
มึงเก็บต่อไปแล้วมึงก็วาร์ปเข้าไซส์สักไซส์ดิ
ไม่ทันละ ขวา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 
สุดยอดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมาหวังพึ่งกูไอ้เหี้ยแล้วหวังพึ่งกูหมดเลยสัตว์
สวยเว้ยสวยเว้ยมีใจแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ย
พอแล้วพอใจแล้วพอใจแล้ววันนี้
พอใจพอใจแล้ววันนี้เฮียจากที่มึงทำพลาดมาตั้งนานกูพอใจวันนี้เลยน้อง
ขออะไรพี่ขออะไรพี่
ไอ้เก็บเก็บให้ได้ แต่ว่าเกินไปไม่เกี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ย
เหี้ยผมเป็นต้าเพี้ยผมเล่นไงตรงเนี้ย
เหี้ยโคตรโหดเอ้ยมึงก็โคตรโหด
ไอ้ขอไอโอดับ
ไอ้เหี้ยเศษไอ้เหี้ยเศษมันก็โง่ reload พอดีเลยเนาะ
เออ
โคตรรั่ว
พี่โจพี่
วอปน้อง
เดี๋ยวผมโดดดูให้
วาซีนะ
วาซีวาซีวาซี
ยังไม่ต้อง
มีซัมบี้ป่ะมีซัมบี้ป่ะ
ฟังเสียงก่อนฟังเสียงก่อนฟังเสียงก่อน
มี ยิงหัวเลย
ฟังเสียงก่อนพี่ฟังเสียงก่อน
ฟังกูดิ
เอยาวเอยาว
ตามนั้นพี่
สวยพี่พี่ถอยเลยถอยเลยพี่ถอยเลยผมพี่แค่พี่แค่
สมองปิดลอง
โอ้โอดินพี่โอดินโอดินฉิบหายแล้ว
เว็บช่วยเว็บกู
ดูนี่หน้าพี่ตัว
รอบโยกไปซีนะ
ต้องรอวอมันลงต้องรอวอมันลง
รอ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 
โอ้เชี่ย
โอ้
เว็บโทษ
82พี่ไวเปอร์82ไม่เป็นไรพี่ไปแล้ว
ยิงโดนไหม
ไวเปอร์82ไวเปอร์82
โอ้พี่เล่นเองน้องโอ้มุมนี้อ๋อ
ยังไงมีวอลพี่มีวอลอยู่ตีอยู่ ตีวอลอยู่น่าจะติดวอลนะ
ไอ้ผมโยเอแล้วกัน
เย็นแม่ไม่เล่นโอดินเลยเช็ดเค
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยปืนที่ดีสุดในโลกนี้
สู้สู้สู้ โยทำได้
เดี๋ยวกดดันกูเยอะนะ
ลมแฟบนี่
มันรอเว้ยมันรอเวลา
มึงต้องพูดกูเท่าไหร่
เอเอเอ
เอว่ะ
กูอ่ะบอก
30 seconds left. Spike planted.
เจนเจน
One enemy remaining.
ของกูนี่
ข้างในอะไรพี่เอ้ยพี่ผมมีแฟลชพี่โจใจเย็น
ตัวนี้แหละพี่เจ็บ
เจ็บเหรอ
ใช่-6 -68พี่
น่าจะฮิวแล้วปะเศษอ่ะ
เฮ้ย
อยู่หน้าผมอยู่หน้าผม
โอ้โห
แค่กระสุนหมดได้เฮี้ยมาก
ขวา ขวา
ไม่ทันเรียบร้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหนแม่งวะ
ไม่ทันไม่ทัน
ไอ้เหี้ยยิงไปโดนแล้วไอ้สัตว์78อ่ะไอ้เหี้ยแต่มันไม่เข้าหัวเหี้ยเป็ด
Switching sides.
แม่งเชิงดิชิบหาย
แม่งแล้วกระสุนผมหมดพอดีเลยเหี้ยตอนยิงแม่งไอ้เหี้ย
ใช่ใช่เมื่อกี้มันอยู่ข้างหลังพอดีใช่
เออแม่งผมยิงเข้าไปดักสองนัดโดนไปเหี้ยเข้ากลางหลัง
เล่นเอนะเว้ย
จะพูดกระสุนหมดได้เฮี้ยมาก
เล่นโอดินดีวะโอดินหมดเลยไหม
ผมเล่นไม่ได้พี่ผมเล่นไม่เป็น
โอดินถ้าโอดินหมดเลยก็ต้องเข้าบีอ่ะยัดบีอ่ะออกมาละ
โอดินเหรอ
โอดิน
ได้น้อง
บีเข้า
ได้
งั้นเดี๋ยวผมสโมก
ไม่เราเล่น
ผมสโมก
หนึ่งสองสามประจำไป
ไกลพี่ C กับ A มันไกลพี่ ผมไปให้พี่ไป
ตัวแอบอ่ะมีตัวแอบอ่ะมีตัวแอบ
One enemy remaining.
เจ็ดเป็ดแผนที่นี่ใช้ไอ้เหี้ยแผนที่นี่ใช้ได้จริงดิ
กูบอกมึงแล้ว
ของจริงไปที่ไหน
โอดินโอดินโอดินห้าโอดินห้าเหมือนเดิมโอดิน
มันกันไม่รู้ไหวเปล่า
ก็กันไม่ได้วะกันมาเลยเนี่ย
กันถ้าบีผมว่าโอดินไหว
ถ้าเดี๋ยวก็เล่นออฟถ้าเดี๋ยวก็เล่นออฟ
เอาผ้าเลยเหรอ
ไม่ออฟตัวเดียวพอที่
ไม่
พี่โจพี่โจพี่โจคนเดียวพี่ผมโอดินผมโอดินมาตรงเนี้ย
เอาแวนด้าอะไรพี่เจ้า
โอเคพี่
ได้แล้ว
สวยพี่
เดี๋ยวผมล็อกก็รู้ตรงไหนผมก็ยิง
โอ้โอ้
ไม่พี่
มันทะลุปะวะโอ้โหทะลุไอ้เหี้ยแต่ทะลุเบี้ยว
ปืนพกน้องปืนพกปืนพก
C คนนึงพี่ C คนนึง C คนนึง C คนนึง
พี่เอ็มไป C พี่เดี๋ยวผม smoke ตรงนี้ดีสุดแล้วไม่งั้นไม่ถึง
เหมือนมาซีนะ
ช้า
มันเอาบ้างพี่มันเอาบ้างผมว่ามันเอาบ้างพี่ผมว่ามันเอาบ้างผมว่ามันเอาบ้างผมว่ามันเอาบ้างพี่ผมว่ามันเอาบ้าง
C เร็วพี่ C เร็ว C เร็ว
B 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 เลยอ่ะมันเอาบ้างแล้วอ่ะตอนเนี้ย
วัวทิ้งไว้แล้ว
ไม่น่าวอลเลยอ่ะ C
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ผม
รอ
พี่ดักเลยไม่น่าวอลเสียสอง skill
แล้วให้กูทำไง
เสียสอง skill
เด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 
หวยอย่าแฝงแม่พี่โจ
เอ็มเข้ามาแล้วนะ
อย่ามาใกล้ผมอย่ามาใกล้ผมผมหน่อย
เฮ้ยกูหลอกว่ะ
หลอก
เอนะเอนะเอนะ
ไม่เบี้ยวพี่ไม่เบี้ยว smoke ใกล้นะ smoke ใกล้นะ
เข้าหัวกูเฉย
ไอเจน ulti หายแล้วไปเร็วๆพี่รีบใส่มัน สไลด์ชิปพี่เนี่ยสไลด์แล้วชิปไป ไม่มีเวลาพี่ต้องรีบมันกดดัน
สวย
มีปืน
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้โอดิน
พี่โจ
ไม่มันไม่ได้มันเล่นออฟระยะนั้นไม่ได้ โอดินโอดินโอดิน
ไม่
โอดินซีโอดินซี
โอดินซีโอดินซี
เฮ้ยไม่ได้ว่ะซีมันยาวไปอ่ะมีแต่บีแหละจะเข้าได้อ่ะ
บีเท่านั้นบีเท่านั้น
ซีถ้ามึงเข้าไปแล้วมึงเจอโอดิน5ตัวเหมือนกัน
พี่จะไหมพี่มันอยู่ตรงนี้พี่บีอ่ะอยู่มุมนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง นี่แหละ
กูว่าตาย
เอาซีอ่ะซีก็ได้ไหมซีก็ได้ไปดิป่ะ ถ้าไม่โดนแถบหัวกลับไป
ใครเล่นนะใครเล่นนะ
ไปบายเกาะด้วยวาสกิกู พี่เดียไปบายเกาะพี่
บายบายบายตัวนี้ไม่บายเกาะตัวนี้เข้าเร็ว เจ็ดอยู่เจ็ดอยู่เจ็ดอยู่สมองสมองสมอง
หน่อยช็อตหน่อยช็อตหน่อยช็อต ไอ้เหี้ย
วางแล้วนะวางแล้ว
พี่ไอ้สายชอบตายจุดตรงนี้จังวะ ช็อตหนึ่งนะช็อตหนึ่งนะ
เฮ้ย โอ้
เฮ้ย โอ้แพ้เหี้ย ไหนละ
แลบเนี่ย